ไปที่เกาหลีใต้กันบ้างนะคะ พายุโซนร้อนขนุนที่กำลังจะเคลื่อนเข้าพื้นที่เกาหลีใต้วันพฤหัสบดีนี้ทำให้รัฐบาลนั้นต้องประกาศอพยพผู้เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือโลกในแคมป์กว่า 30,000 คนค่ะ ผู้เข้าร่วมชุมนุมลูกเสือโลกจากประเทศต่างๆทยอยเก็บของออกจากเต็นท์พักหลังคณะกรรมการผู้จัดงานประกาศอพยพออกจากพื้นที่จัดงานจากรายงานสภาพอากาศว่าพายุขนุนจะขึ้นฝั่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเกาหลีใต้ในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคมโดยคาดว่าจะมีฝนตกหนักและลมแรงส่งผลถึงพื้นที่ที่จัดงานชุมนุมลูกเสือโลก ลีซังมินรัฐมนตรี
안 전한 이동을 위하 여
มหาดไทยของเกาหลีใต้นะคะออกมาให้คำมั่นว่า
경 찰 헬 기 4 대가
จะรับรองความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือโลกหรือว่า
항 공에 서 지 휘를 하고 있 고 200
Global Scout Jamboree ซึ่งกำลังถูกอพยพออกจากพื้นที่ตั้งแคมป์ก่อนพายุไต้ฝุ่นใกล้เข้ามามีการใช้รถบัสมากกว่า 1,000 คันเพื่อเคลื่อนย้ายลูกเสือโลกและอาสาสมัคร 36,000 คนที่เหลืออยู่ที่จุดตั้งแคมป์จากกว่า 150 ประเทศไปยังที่พักใหม่ใน 8 เมืองและจังหวัดรวมถึงกรุงโซลและจังหวัดคยองกีที่อยู่ใกล้เคียงตั้งแต่เช้าวันนี้นะคะที่พักส่วนใหญ่เป็นหอพักมหาวิทยาลัยศูนย์ฝึกอบรมของหน่วยงานภาครัฐและสถานศึกษา เจ้าหน้าที่ระบุว่าแม้จะอพยพออกนอกพื้นที่แต่ไม่ได้หมายความว่ากิจกรรมลูกเสือโลกจะยุติลงลูกเสือโลกยังเข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆในที่พักใหม่ที่จัดไว้และทั้งหมดจะรวมตัวกันที่กรุงโซลในวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมเพื่อร่วมพิธีปิดและชมคอนเสิร์ตเคป๊อปที่จะจัดขึ้นในสนามกีฬาซานกัมเวิลด์คัพด้วยค่ะ